สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย ผมอาสามาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดนะครับ เพราะเป็นโสดาบันธิปไตย จึงมาประกาศตัวประกาศตนนำประเทศออกจากวงจรอุบาทว์ ที่ประเทศไทยติดมาถึง 90 ปี โดยไม่รู้ตัว แล้วก็เดินอยู่ในเขาวงกตของตัวเอง โดยมีรัฐธรรมนูญนั่นแหละเป็นตัวนำ เป็นโครงสร้างแห่งรัฐที่ผิดเพี้ยน แล้วเราก็เต้นไปตามรัฐธรรมนูญกัน อย่างเช่นที่เราเต้นอยู่ขณะเนี้ย เลือกตั้งไปแล้วก็ยังไม่มีรัฐบาลเกิดขึ้น หรือถึงมีรัฐบาลเกิดขึ้นแล้ว ที่นี่ก็จะสั่งยกเลิกอยู่ดี เพราะเราอยู่ในเส้นทางที่ผิดนั่นเอง มา 90 ปี แล้วมันจำเป็นจะต้องยุติสิ้นสุดลง เพราะมันถึงยุค ร.10 มันถึงยุค ร.10 นะ เป็นยุคที่จะต้องติดตั้งของใหม่หมดเลย ตามชื่อยุค เพราะมีพระพุทธโฆษาจารย์ลำไย พระปลายยุคกรุงศรีอยุธยาได้ให้ลิขิตไว้ แล้วมันก็ตรงมา ตรงแบบที่น่าอัศจรรย์ใจ ให้ลิขิตไว้ตั้งแต่ยังไม่มีกรุงศรีอยุธยา ต่อไปจะไม่มีกรุงศรีอยุธยาก็ไม่มีจริงๆ นะครับ แล้วต่อไปจะมีเมืองใหม่เกิดขึ้น ก็มีจริงๆ มีผู้กู้ก็คือพระเจ้าตากกู้ขึ้นมา สร้างราชธานีใหม่ขึ้นมา เทียบเท่ากับกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ แล้วจะมีกษัตริย์ไปถึง 10 รัชกาล แล้ว 1 ถึง 9 รัชกาลกษัตริย์ต้องแก้ปัญหามาตลอด มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ นะ 1 ถึง 9 รัชกาลต้องแก้ปัญหามาตลอดนะครับ มหากาฬพานยักษ์ ลักมิตร สถิตธรรม จำแขนขาด ราชาโจร จนทนทุกข์ ยุคทมิฬถิ่นกาขาว เราเพิ่งหลุดมาจากถิ่นกาขาว แล้วก็มาสกาวิไล และยังจะมีไปอีกสองรัชกาล ก็คือไทยมหารัฐ และก็จักรพรรดิราช แต่ว่าพอถึงยุค ร.10 แล้วเนี่ย พระพุทธโฆษาจารย์ลำไย พระพุทธโฆษาจารย์ลำไยทำนายไว้ หรือให้ลิขิตไว้แค่ 10 รัชกาล เหตุที่ให้ 10 รัชกาลก็เพราะว่า ถึงรัชกาลที่ 10 แล้วไม่ต้องทำนายแล้ว ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร เพราะจากรัชกาล 10 เป็นต้นไปก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ แล้วพระพุทธาจารย์โตมาดูต่อ เป็นพระต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ก็มาดูต่อบอกว่า มีต่อไปอีก กษัตริย์ไม่ได้มีอยู่แค่ 10 มีต่อไปอีก มี 11 12 11 ก็ชื่อยุคไทยมหาราช 12 ชื่อจักรพรรดิราชนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วเป็นจักรพรรดิราชนี่มันโอ้โหยิ่งใหญ่แล้ว ไทยมหารัฐก็รัฐใหญ่แล้ว โอ้โหใหญ่กว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นยุค ร.10 เป็นยุคสกาวิไล ยุคต้องติดตั้งของใหม่ ติดตั้งของใหม่มันจึงศรีวิไล ของใหม่นี่ต้องติดตั้งก่อน ติดตั้งเสร็จแล้วมันจึงจะส่งผลให้ยุค ร.11 ร.12 จึงจะได้รับผล เพราะฉะนั้นผมจึงต้องมาออกแบบนะ ถอดรหัสของพระพุทธโฆษาจารย์ลำไย แล้วก็ออกแบบดีไซน์ระบบระบอบใหม่ เป็นมาตรฐานใหม่ของประเทศไทยที่เรียกว่าสี่อภิหลักไทยที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก เราจะประกาศต่อเวทีโลกนะฮะด้วยมาตรฐานใหม่ของประเทศไทย เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่ารัฐธรรมนูญประเทศไทย4เท่า เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญไม่อยู่หรอกครับ รัฐธรรมนูญมันเกิดจากประชาชนอะใช้บัตรประชาชน บัตรประชาชน16ล้านใบทำให้เกิดรัฐธรรมนูญ เช่นเดียวกันประชาชนก็ใช้บัตรประชาชนเหมือนกัน40ล้านใบรัฐธรรมนูญ ก็จบชีวิตลง เราให้รัฐธรรมนูญเกิดเราก็ให้รัฐธรรมนูญตายเป็นเรื่องธรรมดาปกติเพราะมันหมดยุคไงประชาชนก็จะใช้ มาตรฐานใหม่4พิหลักไทยเนี่ยที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาเนี่ย แล้วประกาศเป็นต้นแบบโลกเลยเป็นการปกครองแบบใหม่ที่ ประชาชนปกครองตัวเองไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้วเพราะตัวคณะรัฐบาลนี่มันตัวเล่นเกมการเมืองพอมาเล่นเกมการเมืองแล้วคนซวยคือประชาชนเช่นยูเครนเป็นต้นประชาชนอยู่ดีๆก็ซวย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ประชาชนก็จะไม่ใช้ตัวพรรคการเมืองแล้ว ไม่ใช้คณะรัฐบาลแล้ว ไม่มีคณะรัฐบาลท่านฟังเข้าใจไหม ไม่มีคณะรัฐบาลนะครับเมื่อไม่มีคณะรัฐบาลก็ไม่มีการเลือกตั้ง ก็ไม่มีพรรคการเมืองก็ไม่มีสสเข้าใจไหม เข้าใจไหมประชาชนไม่มีคณะรัฐบาลนะฟังให้ชัดๆไม่มีคณะรัฐบาล เมื่อไม่มีคณะรัฐบาลมันทำให้ไม่มีการเลือกตั้ง เมื่อไม่มีการเลือกตั้งมันก็ไม่มีพรรคการเมือง เมื่อไม่มีพรรคเมืองก็ไม่มีสส เพราะฉะนั้นไอ้พวกสสพรรคการเมืองการเลือกตั้งและคณะรัฐบาลมันหายไปจาก ประเทศไทยเป็นประเทศแรกของโลก เพราะประชาชนจะมาปกครองตนเองแล้ว เนื่องจากมีมาตรฐานใหม่ที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เรียกว่าสี่อภิหลักไทยนี่แหละครับ สี่อภิหลักไทยเนี่ยสี่อภิหลักไทยนี่แหละครับ เป็นมาตรฐานใหม่ อภิหลักแรกนั่นก็คือ มันเป็นการปกครองที่ใช้ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง ทุกวันนี้โลกมันใช้ประชาธิปไตยชั้นล่าง แล้วก็ส่วนมากทั้งประเทศ ประเทศส่วนมากมันจะใช้ประชาธิปไตยปลอมกันอยู่ รวมทั้งประเทศไทยก็ใช้ประชาธิปไตยปลอม หลายประเทศใช้ประชาธิปไตยปลอมนะ แล้วถ้าเกิดเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงอ่ะ พอเป็นแท้จริงมีส่วนน้อยมากมีสัก 10% มั้งในโลกเนี้ย นะ แล้วก็ มีปลอมแล้วยังเป็นชั้นล่างอีกต่างหากเป็นประชาชนชั้นล่างเพราะตอนนี้มีประชาชนชั้นสูงแล้ว ประชาชนสูงก็ซึ่งผมได้พัฒนาเป็นประชาชนสูงแล้ว เรียกว่าธรรมาธิปไตยนั่นเอง พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้3แนวทางอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย อัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตยคือ ทั่วโลกใช้กันอยู่ อัตตาธิปไตยก็คือ เผด็จการ โลกาธิปไตยคือนายทุน ทั้งสองอันเนี้ย โลกมันเป็นอยู่ มันเป็นอยู่ มันผสมกันอยู่ เป็นเดี่ยวก็ได้ผสมก็ได้มันเป็นอยู่ แต่ธรรมาธิปไตยยังไม่เกิดขึ้น ก็นี่แหละถึงยุคร.10จะต้องติดตั้งของใหม่นี่ไง ที่นี่มาประกาศธรรมาธิปไตยนั่นเองซึ่งก็คือประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเอง ที่ประชาชนปกครองตนเองไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้วไม่มีการเลือกตั้งประชาชนจะถูกสถาปนาเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย แล้วก็ได้ทุนสำรองอีกคนละ6ล้านถึง20ล้านบาท ดังนั้นประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชนก็จะ มีเงินทุนสำรอง6ล้าน20ล้านพูดง่ายๆท่านมองบัตรประชาชนใหม่นะ มันมีมูลค่า20ล้านบาท ถ้าไปมองใหม่ นะฮะเอาละ ทีนี้ท่านก็สงสัยเอาเงินมาจากไหนอ่ะ เงินไม่ได้มาจากงบประมาณไม่ได้ไปขูดรีดภาษีไม่ได้ไปกู้ยืมใครเลย เป็นเงินที่ประชาชนสร้างขึ้นมาเองนะ ประชาชนจะสร้างเม็ดเงินขึ้นมาเอง ในโลกใบนี้ โลกใบนี้เงินกำลังล่มสลาย นะเงินกำลังล่มสลายนะครับ เงินดอลลาร์กำลังจะไร้ค่า แล้วดอลลาร์ก็จะแปลงตัวเองเป็นเงินสกุลเงินใหม่ เป็น UMU นะฮะ เป็นเงิน Universal Monetary Unit นะ แล้วก็ จะมาทำแข่งกับเงินบริก เพราะว่าโลกมันแบ่งเป็นสองขั้ว สองขั้วคือสองดุลนั่นเอง ก็คือดุลที่หนึ่งดุลเจ้าเดิมก็คืออเมริกากับนาโต้ดุลที่สองก็คือ จีนกับรัสเซียมาใหม่เพิ่งเกิด เร็วๆนี่เอง นะเป็นมีสองดุลแล้วแต่โลกมันต้องมีสามดุล และดุลที่สามคือประเทศไทยครับ ประเทศไทยกับชาติสมาชิก ผมยังต้องมารีบบอกท่านตื่นกันด่วนทั้งประเทศ เชิญชวนประชาชนมาทำการเมืองระดับโลก นะงานผมเป็นงานมาอัปเดตประชาชนให้เป็นโสดาบันธิปไตย เมื่อเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วท่านก็มาทำการเมืองระดับโลกอันนี้คืองานของประชาชนนะเป็นเรื่องของประชาชน เป็นสิทธิปกติที่ประชาชนจะอัปเดตยกระดับตัวเองเป็นคนไทยตัวจริงซึ่งเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วมาทำการเมืองระดับโลกเพื่อไปถือทุนที่3ของโลก นั่นคือบทบาทที่คนไทยจะแสดงต่อเวทีโลกนี่คืองานที่ผมเตรียมเอาไว้ท่าน เพราะฉะนั้นขอเชิญท่านทั้งหลายเข้าเรียนรู้งานของแอดธรรมาธิปไตย เพื่อยกระดับท่านเป็นโสดาบันธิปไตย ออกจากชั้นอนุบาลธิปไตย1และอนุบาลธิปไตย2มาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วถ้าท่านใดอยากจะ มีส่วนร่วมมีส่วนเป็นเจ้าหน้าที่เลยก็เป็นสกทาคามีธิปไตยอยากเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็เป็นอนาคามีธิปไตยขอเชิญครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน ท่านอยากท่านสมัครเป็นอนาคามีธิปไตยก็จะได้เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจ3ดุลเป็นอำนาจสูงกว่ารัฐบาลปกติที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีอำนาจแค่2ดุล แต่ที่นี่ท่านมาจาก รัฐบาลพิเศษมีอำนาจ3ดุลอันมาจากประชาชนเป็นผู้ เลือกนะ เลือกให้ใช้3ดุลท่านก็ได้3ดุลจึงเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเป็นรัฐบาลเพื่อการเปลี่ยนถ่ายประเทศเปลี่ยนจากยุคเก่าไปสู่ยุคใหม่ต้องใช้รัฐบาล เฉพาะกาลนะมีอำนาจ3ดุลจึงจะรื้อล้างประเทศไทยเก่าไปหมดสิ้นเพราะเราจะต้องกำจัด4ไทยปลอมกับ4จันไรออกไปจากแผ่นดินไทย4ไทยปลอมปลอมที่1ก็คือ ประชาธิปไตยปลอมนั่นเอง เราใช้ประชาธิปไตยปลอมอยู่ ปลอมอันที่สองก็คือ เนื่องจากใช้ประชาธิปไตยปลอมการเมืองเลยเป็นการเมืองปลอมๆส่วนปลอมที่สามก็คือ เมื่อนักการเมืองเป็นการเมืองมันทำการเมืองปลอมๆ ประชาชนไปถือหางถือข้างถือฝ่าย ก็เลยเป็นประชาชนไทยตัวปลอมไปด้วยทุกวันนี้เราเป็นคนไทยที่แตกแยกกันอยู่ถือหางถือข้างถือฝ่ายถือสีถือกลุ่ม เป็นสลิมเป็นสามนิ้วสามกีบเป็นอะไรก็เป็นเจนแล้วตอนนี้มาถึงเจนมาแตกในครอบครัวแล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว มันไม่ไหวแล้วมาถึงครอบครัวแล้ว นี่คือคนไทยตัวปลอม ปลอมที่หนึ่ง ประชาธิปไตยปลอมปลอมที่สองการเมืองปลอมปลอมที่สามคนไทยตัวปลอมปลอมที่สี่คืออะไร อันเนื่องจากสามมันปลอมมันเลยทำให้ประเทศทั้งประเทศเป็นประเทศไทยตัวปลอม ก็คือประเทศสารขันนั่นเองเพราะฉะนั้นสี่ปลอมนี้จะหายไป เมื่อสี่ปลอมหายไปทำให้สี่จันไรหายไปด้วย สี่จันไรก็คือหนึ่ง โครงสร้างแห่งรัฐก็คือรัฐธรรมนูญ อันที่สองก็คือวัฒนธรรมการเมือง อันที่สามก็คือกลไกแห่งรัฐคือเจ้าหน้าที่ที่กินเงินเดือน นะก็เหมือนกันเป็นสิ่งจันไรเหมือนกัน สิ่งจันไรที่สี่ก็คือพวกอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ตัวใหญ่ก็คือนายทุนอุปถัมภ์รองมาก็คือพวกมีตำแหน่งใหญ่โต รองไปเป็นพวกมีอิทธิพลในพื้นที่หรือในวงการ รองไปเป็นพวกเทาๆ ทำธุรกิจ ฟอกตัวแล้วฟอกเงิน อันนี้พวกสี่จันไรมันจะหายไปโดยอัตโนมัติเมื่อสี่ไทยปลอมหายไป เพราะฉะนั้นที่นี่ประกาศ ยุบสี่ไทยปลอม ผมจึงมาประกาศยุบสี่ไทยปลอม นะ ยุบสี่ไทยปลอมก็ทำให้สี่จันไรหายไป เมื่อยุบสี่ไทยปลอมในช่วง3 มิถุนาถึง1 สิงหาเป็นช่วงวันวิสาขบูชาถึงอาสาฬหบูชาในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ต้องเกิดสิ่งใหม่ เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ ใช้ระยะหนึ่งจึงจะได้ รัตนตรัย3ประการ จึงจะเป็นวันอาสาฬหบูชา ก็เกิด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง เกิดพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าเกิดแล้ว ก็คือวันวิสาขบูชาวันประสูติไอ้วันตรัสรู้ ต่อมาก็มาหาพระธรรมพระธรรมก็คือพระพุทธเจ้าก็ไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วก็จึงแสดงธรรม เป็นการแสดงธรรมครั้งแรก พอแสดงปุ๊บปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเกิดปัญญาเป็นโสดาบันที่วิไตเลย ก็ขอบวชเลยขอบวชก็เกิดพระสงฆ์ขึ้นมาเลยก็เลยครบทั้งสามอันเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นั่นแหละเรียกวันอาสาฬหบูชา เหมือนกันที่นี่ก็เหมือนกัน เมื่อผมประกาศยุบประเทศไทยตัวปลอม นะ แล้วผมเป็นโสดาบันที่ไตก็เหมือนเป็นผู้ตรัสรู้ ตรัสรู้ทางการปกครองนะเทียบกับของ ศาสนาก็คือเป็นผู้ตรัสรู้ทางการปกครองแล้วก็ให้หลักธรรม ทางการปกครองก็คือสี่พิหลักไทยนี่เอง สี่พิหลักไทยนะเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกที่เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา นะครับเสร็จแล้วเมื่อท่านได้ดูหลักธรรมผมแล้วเกิดปัญญาไงเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิไตยท่านก็ อาสาเลยอาสาเป็น ประชนไทยมหาอำนาจที่จะเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ก็เท่ากับท่านบวชนั่นเอง ถ้าท่านบวชเป็นประมุขฝ่ายปกครองนั่นเอง ดังนั้นท่านจึงได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครองไปตลอดกาลเพราะบวชแล้วไง จึงเกิดสามรัตนตรัยขึ้น อันเดียวกันนั่นแหละครับที่ผมนำมาเสนอก็อันเดียวกับที่พระพุทธเจ้านำเสนอนั่นแหละครับ แต่เป็นอันนี้เป็นเพียงการปกครองแต่ของพระพุทธเจ้าเป็นทางด้านจิตวิญญาณนะก็คงเข้าใจนะ เอาละเมื่อเข้าใจแล้ว ทีนี้ก็เชิญเข้าเรียนรู้คลิปที่ผมทำ นะ ท่านอาจจะดูถูกดูแคลนว่าไอ้คนทำมันก็แค่คนแรงงานธรรมดานะ คนแรงงานดูแลสวนอะไรเงี้ย นะ ก็ ท่านอย่าไปดูที่ฐานะคน ให้ดูที่ว่า เขาบรรลุการเป็นโสดาบันทิปไตยแล้วสิ่งที่เขาบรรลุคืออะไรก็ไปดูในหลักธรรมก็คือไปดูในสี่พิหลัก ถ้าไปดูในสี่พิหลักดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตย ท่านก็จะรู้ด้วยตัวเองว่าเกิดเป็นโสดาบันแล้วเข้าใจแล้วอ๋อประเทศไทยทำไมมันจึงผิดเพี้ยน แล้วข้างหน้าต่อไปเราจะเป็นชาติมหาอำนาจต้นแบบโลกเป็นยังไงดูแล้วท่านเข้าใจแล้วท่านก็สมัครเลยส่งใบแสดงเจตจำนงสมัครแล้วท่านก็ เราก็จะสมัครเสร็จแล้วพอใบแสดงเจตจำนงมา40 ล้านใบเราไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญปี 60 ตกไป รัฐบาลใหม่ก็ตกไปเลย แล้วสีพิหลักก็ไปแทนรัฐธรรมนูญไงสีพิหลักก็ไปแทนรัฐธรรมนูญ แล้วท่านก็เลื่อนตำแหน่ง คนที่มาร่วมก็จะเลื่อนตำแหน่งเป็นสกทาคามีเป็นอนาคามีก็คือเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลส่วนประชาชนทั่วไปก็จะถูกสถาปนาเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ไปเลยเป็นผู้ดูแลประเทศตลอดกาลตลอดไปเป็นตัวรัฐบาลนั่นเอง นั่นเป็นแบบนี้ step ขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นท่าน ไปดูหลักธรรม ก็คือไปดูไอ้ มาตรฐานที่ผมออกแบบให้ว่ามันคืออะไรมีอะไรนะ ดูเข้าใจท่านเป็นโสดาบันธิปไตยท่านก็ เลือกเอาจะเป็นสกทาคามีธิปไตยหรืออนาคามีธิปไตยก็เลือกเอานะ ก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยครับผม มาประกาศยุบ ประเทศไทยถูกปลอมสี่ปลอมประกาศยุบสี่ปลอม นะ สี่ไทยปลอมนะ เพื่อให้เกิดสี่มาตรฐานใหม่ กับโลกและเป็นต้นแบบโลก นะเพื่อประชาชนจะได้เป็นประมุขฝ่ายปกครอง นะเมื่อประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองประชาชนก็จะ บริหารประเทศได้อย่างยอดเยี่ยมพูดง่าย แล้วก็จะมีทุนสำรองคนละ20 ล้านบาท10 ล้านจะอยู่ในประเทศไทยอีก10 ล้านไปอยู่ต่างประเทศท่านก็จะไปลงทุนต่างประเทศ ดังนั้นเงินประเทศไทยก็จะเป็นเงินที่ ประชาชนเนี่ยจะนำเงินเข้าสู่ระบบเอง เพราะประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยบวกกับ ระบบการค้าใหม่ที่ผมออกแบบให้เป็นการค้าแบบพุทธเศรษฐี มันทำให้เกิด ecosystem ใหม่ขึ้นมา ecosystem นี้ก็จะทำให้ เป็นระบบการค้าขึ้นมา ก็คือเงินท่านเวลาจะเข้าสู่ระบบเนี่ยมันจะมีสี่มาตรฐาน นะฮะ หนึ่งจะต้องมีการอนุมัติ จากตำบลจากจังหวัดจากประเทศนะหรือนโยบายต่างประเทศ สองมี วัตถุดิบ ที่จะผลิตที่จะทำที่ก่อร่างสร้าง หรือมีผู้ที่ให้บริการ สาม ก็คือมีผู้ให้บริการ มีพนักงาน สี่ มีผู้ต้องการซื้อต้องการอยากได้ตำบลต้องการ จังหวัดต้องการสิ่งนี้ประเทศต้องการสิ่งนี้ ต่างประเทศต้องการสิ่งนี้เนี่ย เงินมันจึงจะเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บ มัน เข้ามาปุ๊บมันมาทำให้เกิดงานขึ้นมาเลย นะพอเข้ามาปุ๊บเกิดงานเลยแล้วงานมันจะเกิดก่อน นะ งานมันเกิดก่อนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น ไอ้ ทุกคนต้องทำงานก่อนแล้วจึงจะ ได้เงิน นะทุกคนทำงานไปแล้วแล้วเงินก็จึงจ่ายไปค่าแรงงานไง พอจ่ายไปค่าแรงปุ๊บทุกคนก็เอาเงินค่าแรงไปซื้อของ ซื้อของปุ๊บแวตก็เกิดละรัฐก็ได้เก็บไปละ นะ เงินกระจายไปละหมุนหลายรอบไปละ เงินก็หมุนไปอีกหลายรอบเศรษฐกิจก็เดินละ เสร็จละเวลาที่เราไปสร้างเนี่ย คือที่นี่จะต้องสร้างเมืองนะ20เมืองไอ้เงิน20ล้านเนี่ยเป็นเงินไปสร้างเมือง สร้างเมือง20เมืองนะครับครึ่งหนึ่งไปสร้างเมือง20เมืองอีกครึ่งหนึ่ง ไปดูแลในประเทศ สร้างเมือง20เมืองประเทศไทยสร้าง20เมืองประเทศอื่นเหมือนกันที่เป็นชาติสมาชิกของเราก็สร้าง16เมือง ถ้าเรามีชาติสมาชิกสัก40ประเทศอ่ะเอา40ประเทศเลย เราน่าจะหาได้ภายใน2ปี เอา4ปีก็ยังได้เลย40ประเทศเนี่ยเอา2ปีก่อนเอา20ประเทศ20ประเทศ ประเทศละ16ก็เป็นร้อยเป็น300กว่าเมืองละ300กว่าเมือง ประเทศไทยอีก20เข้าไปอีก นั่นแล้วยังจะต้องสร้างอยู่เรื่อยๆเพราะชาติสมาชิกเพิ่มมาเรื่อยๆไง เพราะฉะนั้นมันจะฉุดเศรษฐกิจอยู่ตลอดเวลา นะฉุดเศรษฐกิจตลอดเวลาแล้วก็ เวลาที่ จะเช็คสถานะเงินเนี่ยเวลาเงินปล่อยเข้าไปเนี่ย ปล่อยเข้าไปปุ๊บ3เดือนจะเช็คที เช็คเพื่อจะให้ สินทรัพย์มันเกิด สมมติเราสร้างเมืองใช่ไหมมันต้องเกิดสินทรัพย์จาก ที่รกร้างว่างเปล่ากลายเป็น มีถนนหนทางแล้วอย่างเงี้ยที่ดินก็ราคาขึ้นแล้ว ที่ดินขึ้นแล้ว อีก3เดือนไตรมาสที่2ปลูกบ้านละมีเสาไฟฟ้าละ วางระบบน้ำประปาละ ค่าที่ดินก็ยิ่งแพงขึ้นอีก นะไตรมาสที่4ไตรมาสที่3หรือไตรมาสที่4แล้วก็ได้ปีนึงก็เลย พอมีคนเข้ามาอยู่แล้วเป็นชุมชนแล้วโอ้ค่าที่แพงขึ้นอีก ค่าที่แพง เนี่ยไงเงินที่เราจ่ายมาสร้างเมือง มันทำให้มูลค่ามันขึ้น มันจึงมา back เงินที่เอาใส่เข้าไป แล้วเงินที่ใส่เข้าไปเนี่ย ภายใน1 ปี แต่เราสร้าง10 ปีนะสร้างเมือง สร้าง10 ปี แต่ละปีก็จะเช็คอย่างเงี้ยทุกๆไตรมาสเช็คเงินที่เข้าไปมัน back มันจะมีสินทรัพย์แล้วจะ back เงินที่ใส่เข้าไป เราใส่ทีละน้อยทีละน้อยไง ใส่ทีละไตรมาสไงมันก็ back ทีละไตรมาสไตรมาสนะมูลค่ามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นตามจำนวนที่เราใส่ นะ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น สมมติเราสร้างเมืองไปแล้วใน10 ปีใช่ไหมสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้ไอ้มนุษย์ทองคำวินัยเนี่ยมัน40 ปีไง เหลืออีก30 ปีเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าไปเรื่อยแล้วมันจะแซงเงินที่ท่านเอามาตอน20 ล้านท่านเอามานะมันจะแซงไปอีกมูลค่ามันเผลอไป40 ล้านก็ได้เพราะเมื่อใช้ไป40 ปีแล้วเนี่ย มูลค่าตอนนี้โอ้มันมา40 ล้านแล้ว หรือไม่ก็เป็น200 ล้าน ก็แล้วแต่นะแต่ว่ามันสูงกว่า20 ล้านที่เอามา เมื่อ40 ปีอะ เพราะว่าทุกอย่างที่ไปเนี่ยจ่ายเป็นเงินหมุนหมดเลย ไปจ่ายค่าแรงงานค่าอะไรค่าซื้อแล้วมันเงินสะพัดอยู่แล้ว มันทำให้เกิดเวลอย่างมั่งคั่งขึ้นมาแค่เวลก็สามารถออกเป็นเหรียญได้แล้วเพราะเราจะออกเป็นเหรียญด้วย ออกเป็นเหรียญของหมู่บ้านเลย หมู่บ้านหนึ่ง ออกเป็นเหรียญธรรมขันธ์ เพราะว่าเรามี 84,000 พระธรรมขันธ์ นะประเทศไทยมี 74,000 เหลืออีก 10,000 ก็กระจายอยู่ในประเทศลาว พม่าอย่างเงี้ยนะ เขมรยังหึ่มๆกับเราก็เบรกไว้ก่อน นะกระจายอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็น 84,000 เหรียญเหรียญมีจำกัดอยู่แค่ 84,000 เหรียญ เหรียญประจำแต่ละหมู่บ้านแล้วแต่ละหมู่บ้านมีคนสัก 1,000 คน 1,000 คนมีคนละ20 ล้านเป็นเงินเท่าไหร่ นะ คูณ20เข้าไป 1,000 คูณ20นะก็เป็น 20,000 เพราะฉะนั้นเหรียญหนึ่งอ่ะ เหรียญหมู่บ้านเหรียญหนึ่งจะมีค่าเท่ากับ 20,000 ล้าน หนึ่งเหรียญมีมูลค่า 20,000 ล้าน มูลค่าสูงมากเลยเหรียญ เพราะฉะนั้นก็ไปแตกออกมาเป็นโทเค็นต่างๆออกไปแตกเป็นโทเค็นออกมา จากหมื่นก็เป็นพันเป็นพันเป็นร้อยเป็น10ก็แตกออกมาเรื่อยๆนะเป็น10ใช่ไหม10น่าจะพอนะ ก็แล้วแต่จะชื่อโทเค็นอะไร นะอย่างผมเป็นผู้คิดก็น่าชื่อตามชื่อผมอะ Adhimez อย่างเงี้ย หนึ่ง Adhimez นะ อาจจะคิดเป็นจำนวน10นะ <laughs> นะ แล้วแต่ถ้าชื่ออะไรไปตั้งชื่อก็ได้นะ เป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น เมื่อมีเหรียญออกมามันทำให้ประเทศต่างๆมาถือเหรียญของประเทศไทย เขาก็ยังก็เอาเงินมาซื้อเหรียญไง มาซื้อเหรียญอ้าว เงินไทยก็จะมั่งคั่งขึ้น ใช่ไหมฮะเงินไทยมั่งคั่งขึ้นเพราะมีคนมาซื้อเหรียญแล้วเหรียญเราจะอ้างอิงกับ อากาลิโกของพระพุทธเจ้าเพราะมันเป็นพระธรรมขันธ์ไง นะ อย่างนี้นะฮะ คือเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญเพราะว่าหมู่บ้านนี้มี การก่อสร้างมีตัวตนมีระบบเศรษฐกิจของตัวเอง ประชาชนมีเงินอยู่ตั้งพันล้าน ไอ้ สมุดทะเบียนของประชาชนมันอยู่ที่ตำบลน่ะ ในตำบลนั่นน่ะมันมีสมุดทะเบียนอยู่แล้วตำบลมันจะแจ้งว่าโอ้คนนี้อยู่ตำบลนี้ นะ มีเงินหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเหรียญเนี่ย ไอ้เมืองที่เราสร้างเป็นเมือง4สไตล์4สไตล์หมายว่าเป็นเมืองไฮเทคอยู่ภายใต้ชิปเซ็ต เมืองที่2เป็นเมืองที่ เป็นเมือง ตามสิ่งแวดล้อมโลกตามสิ่งแวดล้อมโลกคือสร้างเมืองอยู่ในใต้ทะเลสร้างเมืองอยู่ในป่าเขาสร้างเมืองอยู่ใน หิมะ สร้างเมืองอยู่ในทะเลทรายอย่างเงี้ย นะ อันนี้เราต้องสร้างเพราะว่าโลกมันมีภาวะแปรปรวนเยอะแยะ เราต้องอย่างเช่นประเทศไทยทะเลเนี่ยต้องทำ รอบทะเลเรา สร้างเมืองได้เลยรอบเลย แต่ตัวอย่างที่จะทำก็คือทำต้นแบบตัวอย่างนี้ก่อน ทำจากสัตหีบไปชุมพรนะ ตรงข้ามกันใช่ไหม นะ ไปกลับ2เส้น แต่ละเส้น20กิโลก็จะมีชุมชนหนึ่งเกิดขึ้น20กิโลมีชุมชนหนึ่งขึ้นชุมชนหนึ่งก็จะเป็นบ้านที่ลอยน้ำแต่ไม่ใช่บ้านเป็นมีหลังคานะมันเป็นแบบที่อยู่อาศัยอ่ะ เหมือนจานบินเหมือนทุ่นอ่ะแต่อยู่ใต้น้ำ แล้วมีลอยอยู่ข้างบนอีก นึกออกไหมฮะ หมายว่าไอ้ข้างบนนี่ก็เป็นจานเหมือนจานบินลอยอยู่ข้างบนแล้วก็มีกลมๆเป็นท่อลงมาแล้วติดจานบินอันที่สองอยู่ข้างล่าง ลอยอยู่ใต้น้ำข้างล่าง มันมีทั้งข้างบนข้างล่าง ข้างบนมันก็ลอยไงเป็นทุ่นลอยไง แล้วข้างบนบนหัวก็เป็นที่ฟอกอากาศได้ เพื่อฟอกอากาศขึ้นลง แล้วเดินทางกันด้วยเรือดำน้ำหรืออะไรก็ได้เดินทางกันถ้าอากาศเป็นพิษก็เดินทางใต้น้ำได้ แล้วก็ทำกสิกรรมใต้น้ำ ปลูกพืชเพื่อผลิตออกซิเจนให้กับโลก เพราะออกซิเจนจากทะเลเนี่ยมันผลิตได้เยอะได้มากกว่าป่าเขา ตอนนี้มีในสวนสาธารณะก็มีกิจกรรมมาลำกัน ก็ผมจะไม่ต้องยุติเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปคุยกันต่อฮะ นะคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ